ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายการผลิตนะฮะ ก็คือ เขาบอกว่าให้ปิดค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานประจำเดือนโดยโอนผลต่างเข้าต้นทุนขาย การที่เจ็ดนะครับ ปิดค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะฮะดังนั้นวิธีการก็คือ ตัวนี้นะฮะผมจะเขียนว่าปิด ค่าใช้จ่ายการผลิต คิด มันเคยอยู่ด้านเครดิตใช่ไหมครับเวลาปิดมันก็เอาไปไว้ด้านตรงข้ามก็คือเดบิต เดบิตด้วยค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน เวลาปิดค่าใช้จ่ายคิดเข้างานเราจะต้องเครดิตด้วยคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตเสมอ เสมอเลยนะครับ แบบนี้นะครับด้วยตัวเลขที่เราเคยบันทึกเอาไว้ก็คือ เจ็ดหมื่นสองพัน ต่อไปนะฮะเมื่อปิดค่าใช้จ่ายคิดเข้างานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาปิดค่าใช้จ่ายการผลิตเป็นลำดับต่อไป ปิดค่าใช้จ่าย การผลิต การปิดค่าใช้จ่ายการผลิตก็ต้องรู้ก่อนว่าค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นอยู่ด้านอะไร ก็เปิดบัญชีประเภทค่าใช้จ่ายการผลิต แล้วไล่ดูที่เราลงรายวันเอาไว้ว่ามีค่าใช้จ่ายการผลิตอยู่ด้านเดบิตและเครดิตอย่างไรบ้าง รายการนี้ไม่มีรายการนี้ไม่มีรายการนี้ไม่มี นี่ไม่มีนี่มี เดบิตค่าใช้จ่ายการผลิต เจ็ดหมื่น ด้านเดบิต มีตัวนี้เครดิต เจ็ดหมื่นสองพัน ลบกันหาผลต่างนะฮะมียอดเหลือเท่ากับ สองพัน บาท สรุปแล้วทราบแล้วฮะว่าค่าใช้จ่ายการผลิตมีอยู่ทางด้านเครดิต สองพัน บาทเมื่อเราต้องการจะปิดมันและมันอยู่เครดิตดังนั้นเราก็เอามันไปไว้ด้านเดบิตครับก็เดบิตด้วยค่าใช้จ่ายการผลิต เอาไปไว้ด้านตรงข้ามเนี่ยนะฮะ ด้วยยอด สองพัน ตามที่มียอดอยู่ แล้วก็เครดิตด้วยค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน สูง ต่ำ ไป ด้วยยอดเดียวกันก็คือ สองพัน เราปิดค่าใช้จ่ายการผลิตเสร็จแล้วนะฮะ ขั้นสุดท้ายของเราก็คือโอนปิดค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานสูงต่ำไปเข้าต้นทุนขายครับ ปิดค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน สูง ต่ำ ไป ค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานสูงต่ำไปมันเคยอยู่เครดิตดังนั้นเมื่อเราจะปิดมันเราก็เอามันไปไว้ด้านเดบิต ก็เดบิตด้วยค่าใช้จ่ายการผลิต คิดเข้างาน สูง ต่ำ ไป ด้วยยอดนี้นะฮะก็คือ สองพัน โอนเข้าต้นทุนขายนะจดระบุมาดังนั้นก็เครดิตด้วยต้นทุนขายเลยคือผลต่างก็โอนเข้าต้นทุนขายเลยนะฮะ เพราะเขาบอกว่าให้โอนผลต่างเข้าต้นทุนขายนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือการลงบันทึกบัญชีนะครับในสมุดรายวันทั่วไป มีอยู่ด้วยกันเจ็ดข้อลงครบแล้วนะครับ ต่อไปอีกคำสั่งหนึ่งก็คือให้คำนวณต้นทุนต่อหน่วยครับ การคำนวณต้นทุนต่อหน่วยเราก็ต้องรู้ว่า งานที่เราทำเสร็จเนี่ยมันมีต้นทุนเท่ากับเท่าไหร่ครับ เราทราบกันแล้วนี่ครับ งานที่เราทำเสร็จไป เก้าพัน หน่วยนั้นมีต้นทุนเท่ากับเท่าไหร่ก็คือตัวเลขนี้แหละครับ เนี่ยคือต้นทุน ต้นทุน ของงาน ที่เสร็จ ต้นทุนของงานที่เสร็จคือ หนึ่งห้าแปด แปดสองศูนย์ไงครับ คราวนี้เราอยากจะรู้ต้นทุนต่อหน่วยก็เอาต้นทุนของงานที่เสร็จหารด้วยหน่วยที่เราผลิตเสร็จ หน่วยที่เราผลิตเสร็จก็คือ เก้าพัน หน่วย เนี่ยนะเอามาหารกันก็จะได้ต้นทุนต่อหน่วยแล้วนะครับ หารกันก็จะได้ต้นทุนต่อหน่วยก็คือ สิบเจ็ดจุดหกห้า บาท สิบเจ็ด จุด หกห้า บาท ก็คือ สิบเจ็ด บาทกว่าๆนั่นเองฮะต้นทุนสินค้าหนึ่งหน่วยของเราเนี่ยนะฮะ สิบเจ็ดจุดหกห้า บาท ต่อหน่วย หน่วยละ สิบเจ็ด บาทกว่าๆนะครับนี่คือ อีกหนึ่งคำตอบนะฮะที่เขาให้เราคำนวณต้นทุนต่อหน่วยนะฮะนี่คือคำตอบ สิบเจ็ดจุดหกห้า ครับ